หัวมังกรอันนี้นะคะ เป็นหัวมังกรแบบฝังเพชรตาแดง นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชอบงานแบบว่าพญามังกรฝังเพชรนะคะ ใส่แล้วเสริมความปังเสริมความมงคลนะคะ ไซส์นี้คือไซส์น้ำหนักสามบาท ซ้อมมีเวอร์ชันสั้นและยาว อ่ะให้น้องลองใส่แบบเวอร์ชันสั้น เออเวอร์ชันสั้นนะคะ ให้ชมนะคะ ผู้หญิงใส่ได้สวย แต่ถ้าผู้ชายก็แนะนำให้ใส่ยาวแบบนี้ก็ได้ สวมคอนะคะ อ่า ลองดูค่ะ สามบาท หัวมังกร ฝังเพชร ลายเบนซ์ ตัวเรือนลายเบนซ์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ค่ะ นะคะ แบบนี้เลย โรงงานนี้ใช้เครื่องทำนะคะ ไม่ได้ใช้มือทำนะคะ เพราะฉะนั้นการถักทอก็จะเสถียร นะคะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ อันนี้ไซส์สี่บาทใส่เทียบให้ดูเลยค่ะ ไซส์สี่บาทหัวมังกรฝังเพชรค่ะ นะคะ หัวมังกรฝังเพชรนะ อ่ะ สาม สี่ นะคะ สามสั้น สามยาว แล้วก็สี่ อ่ะ ถอดค่ะ ต่อไปมีน้ำหนักพิเศษปังๆ มาให้ลูกค้าดูค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้คือน้ำหนักสิบบาท หัวมังกรฝังเพชรลายเบนซ์ ห้อยพระได้ทั้งหมดห้าองค์ ดีเทลนะคะ ตรงนี้งานเล่นปะซุ้มเกลียวนะคะ สวยๆเลย ห่วงหนาหัวมังกรเพชรตาแดงอย่างนี้เลยนะคะ สิบบาทประดับพระได้ห้าองค์ลายเบนซ์แน่นๆ เช่นเดียวกัน อ้าว ใส่ให้ลูกค้าชมค่ะ ใครชอบ พวกนี้งานสั่งทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้มีหน้าร้านตามโรงงานทั่วๆไป ความยาวกำลังดีนะคะ สำหรับชายไทยหรือคนตัวใหญ่ซอว่าก็ยังใส่ได้นะคะ ก้ำกึ่งเลยนะคะ ระหว่างยูนิเซ็กคือหมายถึงว่า unisize ไม่ใช่ unisex unisize หมายถึงว่าคนตัวใหญ่กับคนตัวมาตรฐานก็สามารถใส่ได้ไม่เตอะจนเกินไป สิบบาท ห้าองค์หัวมังกรฝังเพชรค่ะ อ่ะ ขออีกถาดหนึ่งค่ะ